สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วครับแอดมินรถมาทำหน้าที่แทนแอดมินยุทธอีกหนึ่งวันนะครับ ช่วงนี้แอดมินยุทธเขาติดงานติดภารกิจเยอะมากครับผม แต่ไม่ใช่ปัญหาครับผมแอดมินรถขอทำหน้าที่แทนพี่เขาไปก่อนแล้วกัน เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา วันนี้เรามาอัปเดตราคาทุเรียนประจำวันที่ หนึ่ง เดือนพฤษภานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกันแล้วเรามาอัปเดตพร้อมกันเลยครับผม เพื่อเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องทำการค้าขายกันนะครับพอลงไหลลงเปิดมาในราคานี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่หมอนทองนะครับ หมอนทองเกรด เอ บี อยู่ที่กิโลกรัมละ เก้าสิบ บาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึง หก กิโลกรัมครับ เกรด C อยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับต่อกิโลกรัม น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึง หก กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ เกรด D หกสิบห้า บาทครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมขึ้นไปนะครับผม ส่วนพวงมณีเกรด A B C นี่อยู่ที่ เก้าสิบ บาทครับ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ เกรด D ห้าสิบห้า บาทนะครับต่อกิโลกรัม น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ ส่วนตะมุตะมิ ตะมุตะมินี่อยู่ สามสิบห้า บาทนะครับ น้ำหนัก หก ขีดถึง เก้า ขีดขึ้นไปนะครับผม มาถึงชะนีนะครับ เกรด เอ บี อยู่ที่ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมครับ น้ำหนัก สองถึงห้า กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ เกรด C อยู่ที่ สี่สิบห้า บาทครับ น้ำหนัก สองถึงห้า กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ มาดูนวลทองจันทร์นะครับ นวลทองจันทร์เกรด A B C อยู่ที่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมขึ้นไป นกกระจิบ นกกระจิบ เกรด A B C อยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบห้า บาทนะครับ น้ำหนัก สองถึงห้า กิโลกรัมขึ้นไป ส่วนพันกระดุม กระดุมเกรด A B C อยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาทนะครับ น้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมขึ้นไปครับผม เกรด D อยู่ที่ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ น้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัมขึ้นไปครับผม ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของท่านนะครับ สำหรับชาวสวนที่จะนำทุเรียนไปขาย ก็อย่าลืมใบ จี เอ พี ไปให้ลงด้วยนะครับผม และนี่ก็คือราคาทุเรียนที่ทางทีมงาน yutthapong Chanal สรรหามาอัปเดตให้ทุกท่านทราบกันล่าสุดครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป แอดมินรถก็ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ